ยินดีต้อนรับทิดจ๊อดอลงกตทิดจ๊อดอลงกตช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
เจริญพรครับอาตมาชื่อทิดจ๊อดอลงกตเองจ้ะเคยเป็นพระราชคณะชั้นราชด้วยนะเฮ้ยสึกแล้วลูกพี่
เอาใหม่
สวัสดีครับผมนายอลงกตพลมุกชื่อเล่นจ๊อดชื่อเดิมเกรียงไกรเพชรแก้วเกิดที่ขอนแก่นต่อมาได้หนีทหารไปทำงานมาเลบอกเลยผมคือคนออกแบบตึกแฝดเปโตรนัสเองหลังจากนั้นกลับมาไทยพร้อมผู้แสวงบุญแล้วเพื่อนสนิทอลงกตพลมุกตุยเลยเอาชื่อมันมาใช้เพราะกลัวคดีเรื่องหนีทหาร ได้บวชตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่วัดลำพนารายณ์ลพบุรีก่อนจะย้ายมาอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุรับดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์เพื่อหาเงินบริจาคให้ได้เยอะที่สุดแล้วเอาไปซื้อที่ดินโอนเป็นชื่อของคนใกล้ชิดหลายคนและได้รู้จักกับบีเหินเพราะบีเหินช่วยหาคนมาบริจาคจนได้เงินเยอะระดับพันล้านอีอี แต่สุดท้ายบีเหินมันเจ้าชู้เด็กมันออกมาแฉพาฉันพังเลยทีนี้ โธ่ไม่น่าเลยบีเหินอุ๋งอุ๋งพากันพังหมด ทิศใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับอย่าเรียกผมสะหมีเลยสำนึกไม่ทันแล้ว
พอเถอะพอกันที
บิ๊กเต่าพาไปได้เลยครับ
พระเจ้าจ๊อดนายแย่มาก
พอเถอะบิ๊กเต่าพาไปได้เลยครับ